คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิต การออกแบบบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งและเหรียญทอง บุญลทีธิดารื่นพิรม สถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง อิสรานุวัฒน์สาสาย ปัทมาพรอุเทพ นภัสวรรณชนาการกุล พิชยาธีรพัฒนพงศ์ณัชยาบัลลังก์ สถาพรเกษรนวล พิมพ์อักษรทองบุ พันวิภาอารีเอื้อ ชเนตีบัวภา กิตยศเฮาปาน วราพรลังเพีย มาริสาชนประชา บุญญาพรบรรดาศักดิ์ สิริขวัญถมถา พันวสาน้อยธรรมราช จีราลักษณ์เอี่ยมนิรัตน์ ธันวรัตน์ใจซื่อกรุณ กัญญพัฒน์เกษียณศิลป์ กีรติกิ่งแฝง พิชการพื้นพรม สถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง ปฏิพัฒน์ใจกล้า ภกาวดีแป้นคงพเนา ปาริตาวิชัย ชนาพัฒน์สีเขียว ภัทรพรศิริวงศ์ ศิรภพบัวพัฒน์ เนติพงษ์ยงยุทธ พัสนันมุทาพร พรหมานิตานันทวนิช คคนางกันจันทร์ พิรยาสอนภักดี ณัชวิทย์ปิติพรพัฒน์ คริสมาศวงคริยา ณัฐธิดาสอนสกุล ต้นกล้ามะประสิทธิ์ เพชรรายุทธชำนาญ นิติกรบุญศรี สถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิต เกื้อพลเอื้อวัฒนพิสุทธิ์ จักกิจขุราศี เจษฎาพันหนองว่า ณสุดาแฝงชัย ณัฐพัฒน์พิมพ์กร รวงข้าวเจริญวัฒน์ รัฐโยธินโสภาพ ลภัสกรโล่วรพงศ์ วชิรวิทย์โกศลสุรภูมิ ศศิตาทองอิ่ม สุวิมลขวาแสน อัครพัฒน์นาคสิทธิ์ การออกแบบบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง สิรินภาชาตะเคน ศศิธรเหลือกลาง โยสิตาไกรศรีวัฒนะ กฤชพรโวหารเดช ยานิสาพานุมาตร นพศรธนกิจทิภูมิ ภริตาสอดศรี ทิติยาพรบุญประเสริฐ วรรณิภาลีเจ้ยวาระ ภูริดาภูผานี พันธิราสิทธิชัยเนตร ธัญพรคำมงคุณ มัลลิกาแก้วฝ่ายนอก กิติพัฒน์ทศชุมเทียนลวิทย์ ปันธิตาปัสสุวรรณ ธิดารัตน์เอี่ยมเข็ม ธีรพันธ์เพียผิว ทีจอกสำนัก เพชรดายืนสุข รัตนาพรศูนย์ราช ธีรดาชัยศึก บวรพักคงศิริรัตน์ อมรรัตน์ศึกสาร การออกแบบบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง สอนชัดสังสุข หงขาวเหมสุรินทร์ ธีรพัฒน์พรหมสอน ชัญพรเจริญวัฒน์ ณัฐพงษ์เสงี่ยมพัก ธนโชติไทยอ่อน ปริยฉัตรบานสิริ ทิติยาพรวันราชู ณัฐนิชาประเสริฐกุล ตรีทศทรัพย์คณารักษ์ เปรมนินนานนท์ นราวิทย์อุดมครบ สุพนัทจันทองอ่อน สมศักดิ์ภูลทอง กิติพัฒน์กันนารักษ์ ณัฐพรจิตเรนู ณัฐวุฒิผาตนนท์ พรไพลินเพ็งเพชร วุฒิชัยวงศ์นางาม กันพงษ์บุญนา การออกแบบบัณฑิต ชนาพัฒน์กุลจรัสประเสริฐ ชัดพิมุกศรีนา ทิติมาไมโมนี่ ณัจริยาปทุมพล ตินพัฒนชิตพิบูล ธนิดาเทพขัน นพการกิจชัย เบญญาภาพิรมพงศ์ ปกรณ์ประพรวเก พิพศินบูรณทวี ภัทรนันท์บูชากุลรณชัยศรีวงราชสาริศกิติกานนท์
วาจากัมมังปตาจินังปตาจินังมโนกัมมังปณิติเตปตา
ศิริการลิปิติชัย อมรเรศกาญจนาพิสิทธิ์ อัธพลผงอ้วน สถาปัตยกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต
ตเตปตาจิเนจยันโตโพธิยามูเลสากยานานันติวัตโนเอวังตวังวิเจ
จุฑารัตน์กุลโนนแดง ปิยวัฒน์พงไพบูลย์ พิมพ์ชนกแก่นเท้า เอกรัตน์เลิศศิรศาสตร์ ออกแบบมหาบัณฑิต จอเนเวย
ยมังคะเลอปราจิตปัน
การวางแผนภาคและเมืองมหาบัณฑิต นอฟอลสโคริสมัสโลซาลิฟ
เตสีเสปตวิโปคะเลอภิเสเกสาปพุทธา
ณัฐพงษ์ภารการ บุญยิสาสินเชย
อาคาปาโตปโมตติสุนากาตังสุมังคารังสุปปาตังสุติตังสุกโนสุโม
สุภวิทย์ข้อสกุล
พระมจาริสุปตาจินังกายกรรมังวาจากรรมังปตาจินังปตาจินังมโนกรรมังปณิ ปตาจินาปตาจินานิกตวานรบันตเตปตา